อ่ากลับมาแล้วนะคะสำหรับดอกไม้ที่หยกพูดถึง ตัวนี้ก็คือหยกขายเองนะหยกขายตั้งแต่ตอนที่อยู่ฝรั่งเศสแล้ว แต่บังเอิญว่าคือตัวของอ่ะอยู่กับเพื่อนใช่ปะคะแล้วตัวหยกอยู่ฝรั่งเศสหยกก็เลยไม่ค่อยได้พูดถึงหยกไม่กล้าแบบพูดถึงว่าแบบเฮ้ยดอกไม้นี้มันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะ เพราะว่าหยกยังไม่เห็นดอกจริงๆมัน เพราะว่าเพื่อนหยกเป็นคนเห็นแค่คนเดียวนะคะเฮ้เห็นไหมคือดอกเขาจะดอกเล็กๆ แล้วถามว่ามันต่างจากดอกไม้ธรรมดาตรงไหน ก็ต่างกันตรงที่ว่า ตัวเนี้ยเขาจะมีอายุอยู่ได้สิบปีนะจ๊ะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องปลูกลงดิน อ่า อยู่ในห้องแอร์ได้นะคะ ตากแดดได้ไหม ไม่เหมาะสมที่จะไปปลูกแบบปลูกในสวนอะไรประมาณนี้เนาะ เพราะว่าเขาไม่ได้อยากอยู่ในดินไง เรา เรา เราเอาเขาไว้ในกระถาง อ่ะ สวยๆ อยู่ในขวดโหลเขาก็อยู่ได้นะ เห็นปะเอ่ย นี่ อันนี้อันเล็ก เขาก็อยู่ได้นะจ๊ะ ก็ไม่มีปัญหาเรื่อง เรื่องอากาศ เรื่องฝน เรื่องน้ำนะ เพียงแค่การดูแลรักษาเขาเนี่ย เราก็แค่คอยพรมน้ำบ้างนะจ๊ะ เดี๋ยวพรมให้ดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น คอยพรมน้ำบ้างอาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งเท่านั้นเองนะคะ เสร็จแล้วระหว่างที่เราพรมน้ำเขาเนี่ย เขาจากที่เขาค่อย จากที่เขาบานใช่ปะ เขาก็จะค่อยๆหุบ อ่า แต่อาจจะใช้เวลานิดนึงนะ ประมาณ สองถึงสาม นาที อ่ะ สังเกตดูดอกเขียวๆ เขาจะหุบเรียบร้อยแล้วนะคะ ถามว่า อ้าว แล้วมันหุบแล้วมันจะหน้าตาเป็นยังไง เห็นกระถางข้างๆปะ นั่นคือหุบเรียบร้อยแล้ว นี่กระถางนี้ กระถางนี้ อ่า หุบเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ส่วนกระถางที่หยกเพิ่งฉีกคือกระถางนี้ อ่า กำลังหุบเห็นไหมเอ่ย คือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าดอกมันแห้งอ่ะ มันจะบาน แต่ถ้าเกิดว่ามันโดนน้ำมันจะหุบ เราก็แค่พรมน้ำเขาแบบเนี้ย อาทิตย์ละสองถึงสาม เอ้ย สามถึงห้าครั้งก็พอ พูดง่ายๆอ่ะ พรมวันเว้นวันประมาณนั้นนะคะ แต่เพื่อนๆบางคนอาจจะยังไม่เชื่อใช่ไหม เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆอีกรอบนึงอ่ะ เดี๋ยวหยกจะพรมน้ำแล้วนะ อ่ะ นี่ให้เห็นกันชัดๆเลย อุ้ยหล่นหนึ่งดอก เอ๊ะ พอเขาเปียกน้ำปุ๊บเขาก็จะหุบ เห็นปะ เอ๊ะ เหมือนกับมายากลใช่ไหมอ่า แต่ที่จริงแล้วตัวนี้เขาเป็นดอกไม้จริงๆนะคะ ชื่อดอกสโนวี่ดอกไม้มหัศจรรย์นะจ๊ะ สามารถมีอายุถึงได้สิบปีนะคะ ไม่ต้องปลูกลงดิน คอยพรมน้ำเพียงแค่อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งนะจ๊ะ ใครสนใจนะ ก็ติดต่อหยกได้นะคะ เพราะว่าหยกเป็นคนนำเข้ามาขายนะจ๊ะ พูดง่ายๆเลย เจ้าแรกๆในเมืองไทยนะคะ อยู่กับหยกมีของสต็อกไว้เรียบร้อย สามารถส่งได้ทันทีเลยนะจ๊ะ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามกันได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย